มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดูดวง ราศี ราหูย้ายวันที่ 5 พฤษภาคม ยิ่งไหว้ยิ่งรวย เข้าสู่เดือนพฤษภาคมดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละราศีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง หมอเค้กเองเผย ดวงรวย เพราะว่าองค์พ่อราหู ยิ่งไหว้ยิ่งรวย ด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่เคลื่อนย้าย ส่งผลโดยตรงกับกลุ่มราศีนี้ ดาวราหูย้ายครั้งนี้หมายถึงความรัก ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง การเงินขาขึ้นสุดๆ ร่ำรวยได้ด้วย 1 สมอง 2 มือ และพลังของราหู เสริมพลังให้เตรียมรับความปัง หลังวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 แน่นอนค่ะ สำหรับราศีประกอบไปด้วย ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีธนู ราศีกุม และราศีเมษค่ะ โดย 5 ราศีนี้ยิ่งไหว้ยิ่งรวยนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่เคลื่อนย้าย ส่งผลโดยตรงต่อกลุ่มราศีนี้ ดาวราหูย้ายครั้งนี้หมายถึงความรักความร่ำรวยค่ะ และความมั่งคั่ง การเงินขาขึ้นสุดๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ